วันนี้ออกเดินทางกันแต่เช้าเพื่อไปสถานีรถไฟหลีจือป้า สถานที่ไฮไลท์สำคัญอีกแห่งของฉงชิ่ง หรือที่นักท่องเที่ยวเรียกกันติดปากว่า รถไฟวิ่งทะลุตึก
แต่จริงๆ แล้วการเดินทางไปสถานีหลีจือป้าจะไปด้วยแท็กซี่ก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่สะดวกเลย
เช้านี้อากาศดีมาก นักท่องเที่ยวที่มารอดูรถไฟวิ่งทะลุตึก มายืนรอดูกันเยอะมากเลย ว้าว คนมาออกันเต็มไปหมดเลย
เพราะว่านักท่องเที่ยวจากหลากหลายที่มารวมตัวกันที่สถานีหลีจือป้า เพื่อมารอดูไฮไลท์สำคัญนี้
และแล้วนาทีสำคัญก็มาถึง ขบวนรถไฟวิ่งทะลุตึกก็มาโชว์ความพิเศษให้พวกเราดู ทุกคนตื่นเต้นเป็นมาก เราก็ตื่นเต้นไปกับเขาด้วย รถไฟมีทั้งขาไปและขากลับนะ แต่เราว่าเที่ยวขาไปถ่ายรูปสวยกว่า เพราะไม่มีอะไรมาบัง จากนั้นเราก็เดินไปหาอะไรทานกันแถวๆนั้น จากที่ได้ศึกษาในรีวิวมา ห้ามพลาดบะหมี่เกี๊ยวเด็ดขาด เดินไปเดินมาก็ได้ร้านตามที่ต้องการ และเช่นเคยไม่มีภาษาอังกฤษอีกแล้ว ก็ดูจากรูปภาพแล้วเลือกๆเอา
โหย น่ากินสุดๆ เลยอะ
ส่วนรสชาติก็ออกสไตล์จืดๆ มันๆ หอมๆ ก็กินได้อยู่ แหม แต่แอบได้พริกป่นพริกน้ำส้มสักหน่อยก็คงดีไม่น้อย อิ่มแล้วก็เดินทางมาถึงมหาศาลาประชาคม หรือภาษาจีนเรียกว่าต้าหลี่ถัง เป็นอาคารขนาดใหญ่ในรูปแบบชิโนโซเวียต โดยด้านหน้าเป็นจัตุรัสขนาดใหญ่ ตกแต่งด้วยน้ำพุและไฟ มีโดมขนาดใหญ่คล้ายกับหอสักการะฟ้าเทียนฐานในกรุงปักกิ่ง ภายในมีหอประชุมขนาด 4,000 ที่นั่ง ใช้สำหรับเป็นที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร และยังสามารถใช้เป็นโรงละครสำหรับประชาชนอีกด้วย มหาศาลาประชาคมแห่งนี้นับว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของฉงชิ่งที่ประชาชนภาคภูมิใจ พอแดดร่มหน่อยก็จะมีผู้คนออกมาทำกิจกรรมต่างๆกันมากมาย นักท่องเที่ยวอย่างพวกเราก็สามารถมาเดินเล่นถ่ายรูปแถวนี้ได้ค่ะ ใครมาฉงชิ่งแล้วไม่มาถือว่าพลาดอย่างแรง จากนั้นเราก็เดินทางด้วยรถไฟฟ้าใต้ดิน เพื่อเที่ยวต่อไปยังหมู่บ้านโบราณฉือชี่โขว การเดินทางด้วยรถไฟในจีน เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างเราเสมอ ทั้งรวดเร็วและราคาถูก อยากให้บ้านเราเป็นแบบนี้บ้างจังเลยเนอะ ก่อนทางเข้ามีทั้งของฝากของที่ระลึกตลอดสองข้างทาง ถึงแล้วค่ะ หมู่บ้านโบราณ ทางเข้าสวยมาก มีทั้งส่วนที่เป็นไม้และปูน ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว ก่อนอื่นเดินขึ้นไปชั้นบน ไปหามุมสวยๆถ่ายรูปในมุมกว้างๆกันก่อนนะ ว้าว สุดยอด สวยสุดๆ
อยากให้เพื่อนๆทุกคนมาเห็นด้วยตาตัวเองจัง จากวิวมุมสูงนี้เห็นได้ชัดเลยว่า เขายังคงรักษาสภาพบ้านเมือง และวิถีชีวิตดั้งเดิมของเมืองเอาไว้ได้อย่างดี
หมู่บ้านโบราณได้รับการปรับปรุงและอนุรักษ์ไว้ให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มีร้านขายอาหารท้องถิ่นให้นักท่องเที่ยวได้ช้อปปิ้งกันอย่างจุใจ
ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ขนม หรือของใช้ต่างๆ ยังทำด้วยวิธีการแอนทีคแบบดั้งเดิมกันทั้งนั้น
เห็นอะไรก็น่าซื้อไปหมด เตรียมเงินมาเยอะๆล่ะ โอ้ และแล้วเราก็เจอจุดหมายที่เราตามหา ร้านขายขนมตุ๊บตับชื่อดัง คนต่อคิวซื้อกันเยอะสุดๆ ทั้งแพ็กเกจและสีสันน่ากินมาก มาถึงแล้วยังไงก็ต้องจัดให้ได้
ถึงจะเป็นร้านเล็กๆ แต่ลุงเจ้าของร้านทำเองทุกขั้นตอนเหมือนที่อากงเคยทำไว้ เป็นงานคราฟต์ที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น ส่วนผสมของขนมตุ๊บตับมีแค่น้ำตาลกับถั่วลิสง ความอร่อยจึงมาจากวัตถุดิบที่ดีและทำอย่างพิถีพิถันจากรุ่นสู่รุ่นมานานหลายปี
เจ้าของร้านก็ใจดีแถมให้เราด้วยล่ะ มาลองชิมกันดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง อร่อยอยู่นะสำหรับเราอ่ะ เดินไปเดินมาเริ่มจะหิวละ อยากกินอะไรที่มันอุ่นๆและอยู่ท้องกันหน่อยดีกว่า
เดินตรงปี่เข้าไปเลย เพราะเรามีธงในใจของเราอยู่แล้ว คือเสี่ยวหลงเปาทอด โห เสี่ยวหลงเปาทอดร้านนี้กลิ่นหอมมาก น่ากินสุดๆ อ้าวตักให้ใหญ่เลย สงสัยเห็นเป็นนักท่องเที่ยว
แต่ราคาก็แอบแพงอยู่เหมือนกัน 28 หยวน 130 บาทแน่ แต่ก็ได้เยอะอยู่นะ มาลองชิมกันดีกว่า
จะว่าไปก็อร่อยใช้ได้นะ แต่เราชอบแบบนึ่งมากกว่า อิ่มจากอาหารคาวแล้ว ไม่ต้องสืบต่อเลย มันก็ต้องต่อด้วยขนมหวานตามธรรมเนียม
ของหวานของหวาน ถึงท้องจะอิ่มแล้ว สำหรับเราของหวานกินต่อได้อย่างไม่มีปัญหา อะ ร้านนี้ในไทยก็มีนี่นา ไหนขอลองแบบต้นตำรับดูหน่อย ว่าจะเหมือนกันไหม
หอมหวานอร่อยใช้ได้อยู่
จุดไฮไลท์ที่สำคัญของหมู่บ้านโบราณอีกที่คือ วิวริมฝั่งแม่น้ำเจียหลิง เราก็เดินมาจนสุดทางหมู่บ้านนั่นแหละ มาดูกันว่าจะสวยขนาดไหน วันนี้ท้องฟ้าไม่เปิดเลย ถ้าแดดดีๆนะ จะเห็นแม่น้ำเจียหลิงเป็นสีเขียวมรกต สวยงามมากๆเลยล่ะทุกคน เสียดายเนอะ เราก็เดินมาสุดทางแล้วล่ะสำหรับหมู่บ้านโบราณ เหนื่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหนกันต่อค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ส่วนวันนี้ไปก่อนแล้วนะ เพราะเราต้องเดินกลับอีกไกลนี่สิ เฮ้อ
ไปหาที่นวดต่อดีกว่า เอาไว้จะมารีวิวให้ฟังละกัน บาย